ต่อกันที่โผรัฐมนตรีนะคะที่ตอนนี้ก็ลงตัวแล้วค่ะโดยมีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะได้นำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าถวายเมื่อค่ำวานนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามที่สื่อมวลชนคาดการณ์กันไว้ค่ะ ความคืบหน้าในการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงตัวแล้วนะคะโดยส่วนใหญ่เป็นไปตามที่ปรากฏตามสื่อมวลชนขณะที่บรรดาผู้ได้รับการทาบทามเป็นรัฐมนตรีได้ทยอยลาออกจากตำแหน่งต่างๆเพื่อเตรียมตัวไปรับตำแหน่งกันอย่างคึกคักอาทินายจักรมณฑ์ผาสุกวนิชนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษฐ์พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์รวมทั้งนายวิษณุเครืองามที่ปรึกษากฎหมายคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.สำหรับตำแหน่งรัฐมนตรีที่ลงตัวแล้วนะคะประกอบด้วยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายวิษณุเครืองามเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย นายยงยุทธยุทธวงศ์รองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นล่าสุดก็มีการเปลี่ยนแปลงคาดว่าจะไปนั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์เลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยังคงเป็นชื่อของพลเรือเอกณรงค์พิ พิพัฒนาใสผู้บัญชาการทหารเรือจากที่ก่อนหน้านี้นะคะมีชื่อเป็นรองนายกรัฐมนตรีโดยมีพลโทสุรเชษฐ์ชัยวงศ์มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
พลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศคาดว่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะคาดว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นางอภิรดีตันตราภรณ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ปลัดกระทรวงกลาโหมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายสุธีมากบุญอดีตรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายณรงค์ชัยอัครเสรณีจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายพรชัยรุจิประภาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ไอ ซี ที นายสมหมายภาษีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์สมศักดิ์ชุนหรัตน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นายดอน ปรมัตถ์วินัย เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายกอบการวัฒนวรางกูลนะคะ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายอภินันท์โปสยานนท์จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ